นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญญวันโต สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาถัง รัตนัตตยัง อภิปูชยามิ วันทามิเจติยัง สัพพัง สัพพฐาเน สุปฏิทิตัง สารีริกธาตุ มหาโพธิง ชินะโยจะ พุทธรูปัง สกะลังสทา อะหังสุขโตโหมิ อะหังนิทุโขโหมิ อะหังอเวโรโหมิ อะหังอัพยาปัชโยโหมิ อะหังอนีโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหรามิ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชยาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหรันตุ อิทังเมมาตาปิตูนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตะโร อิทังเมยาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย อิทังเมคุรูปัชญาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชญาจริยา อิทังสัพพเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา อิทังสัพพเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทังสัพพเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี อิทังสัพพสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา สาธุ สาธุ สาธุ